สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ม้าแลก2เบี้ย อย่าหาทำ
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชดดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนะฮะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับนะ ห่างหายกันไป บ้างอะไรบ้างนะฮะต้องขออภัย FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณตองอีอีกแล้วครับท่านนะ คุณตองอีก็มากับเรตติ้ง 1,707 โอ้โห วันนี้เราก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะคุณตองอีก็นะฮะ คงไม่ทราบว่า ID นี้เป็น ID ใหม่เราเปลี่ยนใหม่นะครับ <laughs> เราเปลี่ยนใหม่คุณตองอียังไม่เคยเจอ ID นี้นะครับนะโทรศัพท์เสียก็เปลี่ยนเครื่องใหม่โอ้โห กินกันตัดกันเข้าไป สนุกสนานไปใหญ่นะ แต่ตรงนี้เขาแทงม้าเข้ามาอีกแล้วโอ้โหหน้าบงหน้าเบียอะไรไม่สวยงามไม่สนใจเข้าไปละ กินตัดเข้าไป ก็ กินตัดเข้ามาแทงมามาก็ต้องกลับนะครับ มากลับไปตรงไหนดี กลับให้สวยนะดูให้ดีมีชาติตระกูลนะครับนะการเดินหมากรุกก็ต้องพยายามนะหมุนตัวนะครับเอามาตำแหน่งนี้มาจะไปด้านซ้ายด้านขวาได้ต่อนะครับก็ว่ากันไป จังหวะนี้เขาใช้ม้ามา เราก็เสริมโคนเข้าไป ใช้เรือมาจับโคนผูกโคนไว้ก่อนอ้าว ตำแหน่งตรงนี้เราก็ได้แท่นโคนนะครับขึ้นไปเลื้อยเข้าไปอีก เลื้อยเข้าไปเขาใช้โคนมาผูก ใช้โคนมาผูกม้าเราใช้ไม่ได้หนึ่งตัวก็พยายามนะ เอาออกมาใช้ให้หมดนะครับ เรือไม่ได้ใช้ก็เอาออกมาใช้อีกนะฮะ เอาเรือมากดม้าก็ผูกเรือมาต่อเรือเข้าไปอีกก็เขากินเราก็ต้องกินด้วยกินควบเข้าไป มีแผนจะกินเบี้ยริมซ้ายมือนะครับแต่เขารู้ทันนะเอาขุนมากันไว้ เมื่อเอาขุนมากันไว้ก็สกูกลับมาจับม้าอีกทีหนึ่ง จับม้าอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเรามีแผนนะครับเรามีแผนจะเอาม้ากินเบี้ยถ้าเขาเอาม้ากินเรือเขาไม่ขาดมีทั้งเม็ดทั้งโคนโอ้โหกลับไปผูกกัน ต่อเนื่องเลยนะครับ แต่นี้ผมดูแล้วก็ เอาเม็ดแทงม้าเข้าไป เบี้ยเขากินไหมโอ้โหเขาใช้ม้ากินสองแต้มนี้กินด้วยครับนะกินเข้าไปกวบเข้าไปม้ากินเบี้ยไปแล้วนะเราก็กินตัดเข้าไปแต้มนี้นะฮะ แสดงว่าเขาใช้ม้ากินนะก็เป็นสองเบี้ยนะม้าแลกสองเบี้ยอย่าหาทำตามชื่อเรื่องนะครับโอ้โห แล้วคู่ต่อสู้นะหมดม้าเข้าไปแล้วไม่มีม้าด้วยโอ้โหไม่มีม้าด้วยนะครับหมากรุกนะครับเราต้องมีผ้าอากาศไว้ด้วยนะครับแต่นี้ก็กินกวบเข้าไปอีก เราไม่ต้องสนใจแล้วแล้วม้าเรามีเยอะนะครับกินกวบเข้าไปอีกโอ้ยคู่ต่อสู้ลุยกับเราหน้าดูนะครับนะ จังหวะนี้เราก็ เอาม้ามาจับกินเรือเข้าไป แล้วก็ดันเบี้ยเสริมเข้าไปอีก ดันเข้าไป ดันเข้าไปสิครับดันเข้าไปดันเข้าไปเพื่อไปหงายแล้วก็เดี๋ยวเอาม้าโดดไปเพื่อหงายเบี้ยโอ้โหเอา จังหวะนี้ก็ใช้เรือมาจับกินม้าก็ หนีก่อนสิครับนะหนีไปก่อนเขาจะตีลุกก็หนีขึ้นไปอีกอ้าวตีลุก หนีขึ้นไปเลยครับนะดันเข้าไปเดี๋ยวเราจะใช้เบี้ยนะ หงายโอ้ แต่นี้เขาใช้เบี้ยใช้เม็ดมาผูกเบี้ยเราก็หงายนะครับนะ หงายแล้วจะทำอย่างไรต่อดีเขาดันเบี้ยขึ้นมาด้วยเขาไม่มาจับกินเบี้ยนะ เราก็เอาเบี้ย ยัดเข้าไปนะด้านซ้ายมือเราได้กินอีกตัวนะ แต่นี้ผมก็ ออกไอเดียนะโยนเบี้ยนะ เอาเบี้ยให้เม็ดเขากินไปเลยโยน เบี้ยหงายเข้าไป โยนไปสิครับโยนแล้ว กินไหมถ้ากินเราก็ใช้ โคนกินเบี้ยความเข้าไปกินไหมกินเอาเราก็ใช้ม้ากินเข้าไปจับเบี้ยความอีกหนึ่งตัว เอาแล้วนะครับได้เปรียบ ม้าสู้กับเม็ดแล้วตอนนี้เขาตีลุกก็หลบไปครับนะตีลุกก็ เอาลงสิครับอยู่ไม่ได้นะครับนะ ตีลุกก็ลงมา แต้มนี้ดีกว่า เขาจะผูกไว้ไหมผูกไว้ไหมมาโดนตีลูกเอาไม่ผูกเบี้ยเราก็กินกวบเข้าไปอีกขุนตองอีนะครับ กลับมาที่ครับนะมากลับมาโอ้โหหนี อยู่ไม่ได้นะครับ โอ้เขามีสองมีเบี้ยก็แลกกับ เบี้ยนะฮะเราก็มีเรือนะอาจจะเสมอได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ FC นะครับดูให้ดีนะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องพยายามหาทางกินฟรีเขาให้ได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็ดันเบี้ยเข้าไปเสริมเข้าไปอีก ขุนขยับเข้ามา ก็ หลบไปทีนึงก่อนนะมีจังหวะตีลุกก็ได้นะจับเบี้ยให้เบี้ยเดิน แต้มนี้เขาขยับขุนเข้ามาก็เอาเรือตีลุกเข้าไป เรือตีลุกไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เข็นเบี้ยเข้าไปหงายนะครับนะเอามาผูกเบี้ยไว้ก่อนนะครับเอากำลังพลเยอะๆไว้ก่อนนะครับนะดันขึ้นไปนะครับหมากรุกก็อย่าพยายามไป เขาเรียกอะไรอ่ะ เอาเปรียบตัวให้ได้มากที่สุดไว้ก่อนนะครับนะ แล้วก็ หาตัวนะครับ เข้ามาช่วยกันนะครับมันก็น่าจะมีผลมากกว่านะครับ มีตัวน้อยนะเดินได้น้อยก็จะลำบากนะครับแต่นี้ก็ใช้เบี้ยกลับมาแล้วก็สกูเรือออกมานะเรือเรานี่เดี๋ยวตีลุกได้เอามาแบบนี้ก็กดไว้ก่อนนะแล้วก็ดันเบี้ยหงาย แบบนี้ก็ต้องหลบนะครับ หลบแบบนี้เราก็จับเม็ดเข้าไปโอ้โหเม็ดหลบอีกแล้วนะ เอายังไงดีแต้มนี้ก็ ตีลุกไปก่อน พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับนะ FC ทุกท่านนะครับช่างยันบางวันก็เดินได้ดีบางวันก็ไม่ดีๆนะต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆนะด้วยเวลาด้วย สถานการณ์แบบนี้นะครับมันก็ต้องจำเป็นนะครับแลกตัวไปก่อนเลยนะเอาไม่กินอีกไม่กินอีกไม่แลกอีกก็ดันเบี้ยขึ้นไปหงายโหเหลือ40 50 กว่าวินะ จะทันไหมเนี่ยนะครับวันนี้เนาะโอ้โหสงสัยอีกแล้วโอ้โหเทียนช่างยันจะบอดอีกแล้วดันเข้าไปหงายโอ้โห โอ้ยจะไม่ไหวนะครับหงายเข้าไปกลับมา จะหมดเวลาแล้วนะอะไรก็จะเดินไม่ออกบอกไม่ถูกไม่ถามไทยนะโอ้กลับมาโอ้ตาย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 50 กว่าวิ หนีหนี คิดมากไม่ได้นะครับต่อเข้าไปนะคิดมากไม่ได้แต่ต่อเอาเขากินเรากินด้วยกิน กวกเข้าไป กินกวกเข้าไปโอ้โห เอาจับอีกแล้วจับอีกกลับมาโอ้หายใจหายคอนะเหลือ40 กว่าวิแล้ว เขาถอยเรือแล้วตีลูกเข้าไปตีไปไหนไปไหนเอาขุนไปขุนไปโอ้โหไปเอามาลุกปิดปิดเอาปิดปิดได้ยังไงต่อเร็วๆเวลาจะหมดเวลาจะหมดเอาหนีไปหนีไปเอาจับเม็ดเอาจับเม็ดเผื่อจับเม็ดเอามาแบบนี้เอาตีลูกเข้าไปโอ้โห ตีลูกแต้มนี้อ้าวอย่างนี้ พ่องเข้าไปโอ้ยสวยงามพ่องเข้าไปกินมากินเรือเข้าไปโอ้สวยนะเอาหนีหนีโอ้ทันไหมเนี่ยมันจะทันเวลาไหมเนี่ยเอาไม่ทันแล้วนะโอ้มาเม็ดไปไปยังไงไปโอ้โหเฮ้ยหายใจหายคอไม่ทันโอ้ตีลูกเข้าไปอีกแล้วตีไปเอากดมาโอ้ยเดินไม่ออกบอกไม่ถูกไม่เวลาจะหมดนะครับ FC นะคิดไม่ทันเดินเลยเดินได้ก่อนนะครับไม่อย่าไปสนใจอะไรมากนะเดินไม่ออกบอกไม่ถูกนะไปให้มั่วไปหมดแล้วเอามาเบียร์ไปเบียร์ไปเอาเรือออกไปอีกโอ้โห เอาเรือไปเอาแทงลูกเข้าไปแทงลูกเข้าไปก่อนไปไหนไปไหนเอามาแบบนี้เอาตีลูกเข้าไปอีกเอามั่วไปก่อนนะครับมั่วไปก่อน <laughs> นะเอากลับมากลับมากลับมาโอ้โหเลย27อีกแล้วเอามาแต้มนี้เบ็ดมาเบียงไงมาโอ้โหเอามาแบบลุกเข้าไปลุกเข้าไปออกไม่ได้ออกไม่ได้โอ้มาแบบนี้อีกเอ้ยเอาอะไรดีอะไรดีมากันไว้โอ้โหไม่ให้เดินไม่ให้เดินโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยนะครับ20กว่าวิ21เอามาเอาขุนมาขุนมาโอ้โหไม่ใช่มาโอ้ตีลูกหลบอีกแล้วโอ้ย พูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับ FC นะครับอย่าว่ากันนะครับนะตอนนี้มันร้อนรนทนไม่ไหวนะเดินอะไรเดินไปก่อนนะครับเดี๋ยวเอาให้จนอย่างเดียวเอาโอ้โหให้กินเอาให้กินให้กินโอ้โหทำไมไม่กินกินไม่ได้อีกโอ้โหกลัวอับเอามาโอ้มันลนนะครับมันลนเอามาจับนะได้กินแล้ว โอ้โหเม็ดได้กินแล้วเอากินเม็ดเข้าไปก็ยอมแล้วเอายอมแล้วมาเอาแบบนี้เอาอะไรไปเอาขุนไปขุนไปโอ้โห เอาขุนไปกินเหลือ7แล้วเหลือ7แล้วโอ้โหแต้มนี้โอ้โหเอาเรือลูกชนสวยงามโอ้โห ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับนะวันนี้คงไม่ว่ากันนะครับนะเดินดีบ้างนะไม่ดีบ้างนะครับแล้วก็จังหวะตำแหน่ง นะครับ เวลานะบีบบังคับก็ต้องขออภัย FC นะฮะถ้าเดินไม่ถูกใจ วันนี้นะช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย